สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 หรือ 2022 นั่นเองนะคะ ก่อนที่อาจารย์จะเริ่มคลิปนะคะ ก็ขออนุญาตชี้แจงอย่างเช่นเดิมเลยว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างมากๆนะคะ หรือเรียกว่า general reading นะคะ มันมีโอกาสที่จะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดก็ตามแต่นะคะ แต่สิ่งเหล่านี้นะคะมันเป็นแค่แนวทางเพราะว่าคนสามารถเข้ามาดูใน YouTube ใครก็ได้เข้ามาดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ทำฟรีไปการกุศล ฉะนั้นขอให้คุณดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เราปฏิบัติตัวนะคะ อยู่ที่การกระทำของตัวเรา ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความคิดและการกระทำของตัวเราจงมีสติมากๆกับตรงจุดนี้นะคะก็สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ จะมีทั้งที่เห็นหน้าและไม่เห็นหน้านะคะ ถ้าไม่เห็นหน้าก็จะเป็น Pick a Card Pick a Stone ที่จะเห็นพี่หิน Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์นะคะ แล้วก็ คำทำนายต่างๆที่เป็น timeless นะคะ คือเปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ มีร่วม 300 กว่า episode แล้วนะคะ อาจารย์ทำมาหลายปีมากประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ <laughs> ฉะนั้นสามารถไปไล่ดูใน playlist ต่างๆ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างได้ แต่สำหรับท่านใดที่อยากเห็นหน้าอาจารย์บ้างนะคะ จะเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาในช่องชื่อว่า KFS Extra นะคะ จะเป็นคลิปที่ ได้เจอหน้ากันบ้างเพิ่มสีสันในช่องนะคะ ก็จะเป็น Pick a Card Pick a Deck อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปดูใต้ description อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ให้นะคะ จะมีหลาย episode แล้วนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงรายปีทั้ง 12 นักกษัตริย์แล้วก็ 12 ราศี อันนั้นคือภาพรวมมากๆนะคะ ของดวงรายปีเนี่ย ก็สามารถไปดู playlist ด้านล่างที่อาจารย์แปะเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็นดวงรายเดือนที่อาจารย์ทำยิบย่อยนะคะ อย่างละเอียดให้กับทุกท่านนะคะ ฉะนั้นเราไปเริ่มรับฟังรับชมดวงรายเดือนของคุณกันเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ เรามาทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ ราศีพิจิกนะคะ จะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ขึ้นสวยแต่ต้นเลยนะคะ Delight Innocence Page of Cups Three of Cups Page of Wands Four of Swords Ace of Wands Justice Five of Wands, Three of Swords, Three of Wands, The Star, The Wheel of Fortune and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Nine of Wands โอเค พลังงานอันดับแรกนะคะ เป็นพลังงานที่ เรียกว่าช่วงนี้เนี่ย คุณจะทำอะไรก็ตามแต่มันมีโอกาสประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน แต่ต้องระวังมาก ๆ ก็คือบางทีเราอาจจะมีความใจร้อนอยู่บ้าง อันนี้คือต้องปรับตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่า อุ้ยจริงค่ะอาจารย์แต่ไม่คิดจะปรับไม่ได้ แต่ถ้าบางคนบอกว่าหนูควบคุมสติได้ เราสามารถควบคุมสติต่างๆ ได้ อาจารย์ก็ดีใจด้วยนะคะว่าเราเอาสติเหนืออารมณ์ เพราะว่าช่วงนี้บางทีอาจจะมีแบบการพูดจาตรง หรือว่าบางทีถ้าเราพูดตรง สื่อสารตรงเกินไปในบางอย่าง หรือว่าพูดผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยต้องระวังระวังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะโพ่งออกไปโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามแต่เป็นการพิมพ์การโพสต์การแชทการคุยเป็นได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารนะคะ ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งเท่านั้นเองในช่วงนี้ถ้าคิดก่อนพูดคิดก่อนพิมพ์คิดก่อนคุยไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ ก็คือว่าเป็นการ ยั้งอารมณ์ต่างๆ แล้วก็ดึงสติเราในเวลาเดียวกันหมั่นนั่งสมาธิบ้างนะคะ หรือสวดมนต์บ้างมันจะช่วยได้เยอะ หรือว่าหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิจะช่วยได้เยอะนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของการที่ว่าคุณพูดอะไรก็ตามแต่ ก็มันก็เหมือนมีน้ำหนักในคำพูดอะค่ะดูน่าเชื่อถือในเวลาเดียวกันด้วย มันเหมือนกับว่าระวังด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็แปลว่าคำพูดคำเจรจาของคุณโดดเด่นนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะทำการค้าขายเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารสื่อออนไลน์ต่างๆ เด่นนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องพวก อาจจะเกี่ยวกับพวกของกินของบริโภคงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ มันอาจจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ หรือว่ามันมีโอกาสที่จะมีโอกาส opportunity ดีๆเข้ามานะคะ เป็นโอกาสเป็นสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงบางท่านเนี่ยอาจจะมีการ เหมือนได้เงินเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ มันมีแบบเหมือนรายรับเพิ่มมากขึ้นเยอะมาก รายรับนะคะ ไม่ใช่รายจ่าย รายรับนะคะ เรียกว่าร่ำรวยได้เลยแหละนะคะ หรือว่าเป็นช่วงของการที่ ต้องขยันอดทน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาดี รวมถึงได้รับความไว้วางใจในด้านต่างๆนะคะ คุณได้โชว์ศักยภาพของคุณได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รวมถึงคุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตา คือช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้รู้จักคนเพิ่ม หรือว่าเป็นที่รักแก่คนพบเห็นมากๆนะคะ แต่อย่างที่บอกคือบางทีคนเราอ่ะมันได้ดีมันอาจจะมีคนอิจฉาริษยานะคะ บ้างก็คือเหมือนกับว่าได้ดีจนคนอิจฉาได้ด้วยนะคะ ในช่วง ระยะเวลานี้นะ บางท่านอาจจะมีคำว่าของเดิมๆของเก่าๆ คนเดิมๆ คนที่เคยรู้จักได้กลับมาคุยกันมาปรับความเข้าใจกันก็ได้ หรือบางท่านอาจจะได้มรดกตกทอด หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกอสังหาก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ บางท่านอาจจะได้เกี่ยวโคอะไรกับต่างประเทศก็เป็นได้ หรือว่าบริษัทข้ามชาติอะไรต่างๆ จะค่อนข้างโดดเด่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือมันมีความโดดเด่น คุณมีความดาวเด่นมากๆนะคะ คือบางท่านอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นกว่าเดิม มีชื่อเสียงในทางที่ดีนะคะ แล้วก็ มีเหมือนมีคนนับหน้าถือตา มีคนให้เกียรติเรานะคะแล้วก็รวมถึงคุณทำอะไรช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนที่เหมือนจับจ้องของหลายๆคนก็ได้ มีคนจ้องจับผิดจับถูกอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกคือบางทีคนเราดวงมันดีขึ้นหรือว่ามันกำลังปรับอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบเหมือนเปรียบเทียบฟังว่ามันไม่มีบารมีไม่เกิด มันอาจจะเกิดขึ้นตรงนี้ก็คือควบคุมสติให้มากที่สุด แล้วก็หมั่นกระทำความดีหรือหมั่นทำบุญบ้าง บุญกุศลของคุณมันจะได้หนุนนำคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้น ถ้ามีก็บริจาคทานหรือว่าทำบุญทำทานต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นคนไม่คิดร้ายกับใครก็ถือเป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานเจาะลึกนะคะThe Hierophant ขึ้นมา Six of Swords ขึ้นมานะคะ Eight of Wands ขึ้นมานะTen of Cups ขึ้นมา แล้วก็ Queen of Swords พลังงานในเรื่องการทำงานของคุณเลิศมาก เด่นมาก คือหนึ่ง คืออาจจะเป็นได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ตำแหน่งสูงขึ้น บางท่านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในการทำงานต่างๆ แต่งานของคุณจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีคน รู้สึกว่าการทำงานของคุณมันดีขึ้นนะคะ มันเหมือนมีคนแบบ เห็นศักยภาพของเราได้เต็มที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมถึงในการทำงานอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ อาจจะต้องลุยเยอะ มีงานวิ่งเข้าชนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าเป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามานะ แล้วก็การเรียนรู้ของคุณจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น บางท่านอาจจะมีการเรียนเสริมเรียนเพิ่มในสายงานที่คุณทำ หรือว่าประสบการณ์ต่างๆ มันจะสอนตัวคุณเองนะคะ อะไรที่มันไม่ดี ต้องพูดเลยนะ อะไรที่มันเลวร้าย อะไรที่มันไม่ดี คนที่มันไม่ดี คนที่มาคิดร้ายกับเรา มาเอาผลประโยชน์อะไรกับเรา มันจะออกไปจากชีวิต แต่ถ้าเราไม่ดีกับใคร เราอาจจะออกจากชีวิตคนคนหนึ่งก็ได้นะคะ <laughs> อันนี้อาจารย์ก็แกล้งเล่น แต่พูดให้ฟังว่าทำยังไงได้อย่างนั้น ก็ยังพูดคำเดิมว่า ถ้าคุณทำดีกับคนอื่น อาจารย์พูดเลยว่ามันมีโอกาสที่จะได้ดีในอนาคต แต่ถ้าทำไม่ดี มันก็เข้าตัวนะคะ ทำยังไงได้อย่างนั้นเลยนะคะ เป็นกฎของธรรมชาติปกติเลยนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ย ช่วงนี้เนี่ย การงานของคุณเนี่ย ทำอะไรก็ค่อนข้างจะมีความผลงานโดดเด่น ได้รับความชื่นชม บางคนได้รับรางวัลก็มี หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีคนแบบรู้สึกว่า เฮ้ย เราควรที่จะได้งานที่ดีมากกว่านี้แล้วนะ ได้รับการมอบหมายที่มันสำคัญมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็บางท่านทำงานเป็นแบบบริษัทครอบครัวนะคะ หรือว่า มีจะเป็นเจ้าของกิจการเอง ช่วงนี้ค่อนข้างรุ่งเรืองมากนะคะ เหมือนรักกันเข้าใจกันมากขึ้นภายในทีมนะคะ แต่ในเวลาเดียวกันก็จะช่วยกันลุยช่วยกันบุกช่วยกันทำให้มันเกิดประสิทธิผลประสิทธิภาพในเรื่องการทำงานมากขึ้นกว่าเดิมด้วยมันมีการร่วมแรงร่วมใจเกิดขึ้นมีความเข้าใจเกิดขึ้นอะไรที่มันเหมือนผิดใจกันอะไรเงี้ยมันจะได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วเราก็จะทำงานได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะแล้วก็มันมีการเฉลิมฉลองด้วยอาจารย์มองว่ามันมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานเกิดขึ้นกับคุณก็เป็นได้ นะคะบางท่านอาจจะอย่างที่อาจารย์บอกได้รับความชื่นชมหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเรื่องการทำงานก็ดี ล้วนแต่ดีทั้งนั้นอะไรที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุออกไปอะไรดีๆมันจะดึงดูดเข้ามาค่ะเลิศมากๆค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อ่ะเรามาดูต่อนะคะสำหรับในเรื่องการเรียนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง The Strength เข้ามา The Moon มีความวิตกจริตมีความกลัวอะไรอยู่หรือเปล่ามีความขี้เกียจอยู่หรือเปล่า มีความท้อถอยอยู่หรือเปล่านะคะมันจะเข้ามาหมดเลยนะคะเรื่องอารมณ์ควบคุมอารมณ์ให้ได้นะคะแล้วก็ เราทำให้มันเต็มที่อะค่ะผลจะออกมาดีไม่ดีเราถือว่าเราทำเต็มที่เพราะอาจารย์ยังเชื่อเสมอว่าคนเรามีความเก่งและพรสวรรค์ที่มันแตกต่างกันไม่สามารถเอามาเทียบกันได้เพราะว่าอาจารย์เลยบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องสอบหลายรอบไม่เป็นไรบางทีบางครั้งเราอาจจะไปเก่งด้านอื่นอย่างเงี้ยมันจะมีเวของเรา ในเวของเราเองนะคะอาจารย์มองว่ามันจะมี เส้นทางของเราในอนาคตแน่นอน แต่ถ้าคุณบุกคุณลุยคุณตั้งใจผลออกจะ ผลสอบหรือว่าผลอะไรที่มันออกมาเนี่ยอาจจะ ได้พอใช้ได้แต่อย่างน้อยเราผ่านโอเคหมดเลยนะคะบางคนแค่ผ่านคาบเส้นโอ้ยดีใจมากก็มีนะคะแต่บางคนอาจจะกดดันตัวเองมากเกินไปหรือว่าช่วงนี้ขี้เกียจมากเกินไปก็ต้องระมัดระวังเรื่องความขี้เกียจมันจะเป็นตัวปัญหาให้กับตัวเรานะคะฉะนั้นขอให้คุณอดทนขยันให้ได้แล้วพลังงานมันขึ้นคำว่าต้องระมัดระวังในเรื่องคำว่า ช่วงนี้จะทำอะไรก็ตามแต่ค่ะ อย่าพยายามใจร้อนจริงๆนะเพราะว่ามันขึ้นตั้งแต่ต้นเรื่องเรียนก็เช่นเดียวกันอย่าเพิ่งท้อถอยไปสมมติเราทำไม่ได้อะทำใหม่ลองใหม่ไม่เป็นไร อนาคตมันอีกไกลอันนี้มันเป็นเหมือนแค่บททดสอบเป็นจุดเริ่มต้นบางคนอาจจะสอบเข้าทำงานต่างๆรอเป็นการรออะไรเงี้ยต่างๆก็เป็นได้บางคนอาจจะต้องไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มมันถึงจะช่วยได้เยอะนะคะแต่จริงๆนะถ้าคุณบุกคุณลุยมีโอกาสที่จะทำสำเร็จสูงมากๆเนี่ยความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้แต่ต้องบุกต้องลุยต้องอย่าขี้เกียจแค่นั้นเลยนะคะขอเป็นกำลังใจให้คุณสู้ๆนะคะอย่าเพิ่งท้อถอยนะ เรามาดูนะคะสำหรับ ในเรื่องการ เงินนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง การเงินของคุณ มีเหลือกินเหลือใช้พอที่จะบริจาคพอที่จะให้คนอื่นค่ะ รวยอ่ะไม่พูดเยอะเจ็บคอ รวย รวยมากๆรอเรือวอแหวนยอยักษ์นะคะ <laughs> รวยมากๆมีเงินมีทองใช้ในช่วงนี้เยอะมาก บางท่านอาจจะแปลว่ามีคนเอาเงินมาให้ก็ได้มีคนเอาเงินก้อนโตมาให้ก็ได้มีคนเอาของขวัญชิ้นโบแดงมาให้ก็ได้มรดกตกทอดยังได้เลย หรือเป็นเงินที่คุณควรที่จะได้ ได้มาเพราะว่าความสามารถแล้วก็เสน่หาก็ได้นะ หรือว่าให้ได้มาเพราะว่า มีคนแบบเขาเรียกไงแบบยอมที่จะให้เราอะค่ะเหมือนอย่างเช่นบางทีเราแบบบางคน ทำพวกสื่อออนไลน์สมมติมีคนส่งของขวัญให้อันนี้คือเปรียบเทียบเปรียบเปยให้ฟังนะ มันเหมือนกับว่าได้มันมา แล้วได้ดีด้วยเนี่ยเงินเข้ามาเยอะเลยมันมาจากความสามารถมาจากตัวเราเองที่มีความขยันหมั่นเพียร มันเกิดจากความขยันนะไม่ได้เกิดจากแบบอยู่ดีได้ฟลุกขึ้นมาแต่มันได้เพราะว่า สิ่งที่เราพยายามมาโดยตลอดสิ่งที่เราตั้งใจมาโดยตลอด เงินมันได้อะ ได้ดีมากด้วย ไม่มีอะไรต้องพูดมากมายคุณได้รับผลประโยชน์ที่ดีมากแล้วก็มีเงินที่อาจจะแบบถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืมแบ่งส่วนเอาไปลงทุนบ้างเก็บเพื่ออนาคตบ้างแล้วก็เอาไปทำบุญบ้างถ้าเป็นไปได้แล้วแต่ละคนแบ่งแยกเงินไม่เหมือนกันแต่อาจารย์แค่อยากจะพูดว่า อะไรก็ไม่แน่นอนในอนาคตตอนนี้อาจจะดีอนาคตเราไม่รู้ได้ฉะนั้นแบ่งส่วนเก็บเพื่ออนาคตด้วยนะคะมันจะช่วยได้เยอะ แต่ช่วงนี้เงินของคุณเข้ามาเยอะมากๆถ้าคุณคิดจะลงทุนร่วมกับใครลงทุนได้แต่ต้องมีลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมาย ดีอะเงินน่ะน่าอิจฉามากเลยอะเอ้ยเงินเข้ามาดีเหลือกินเหลือใช้ไม่พูดเยอะมันเยอะมันลดอะมันดีนะโอเครู้เรื่องนะคะแต่ถ้าอย่างที่อาจารย์บอกถ้าอาจารย์บอกคุณรวยมากแต่คุณไม่ทำมาหากินคุณรอความรวยให้มันมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเป็นไปไม่ได้นะคะให้นอนเกาพุง นอนเกาพุงอยู่บ้านรอให้แบบเฮ้ยมันจะต้องมีเงินเข้ามาสิเพราะอาจารย์กิ่งฟ้าบอกเป็นไปไม่ได้ค่ะนะคะดวงมันเปิดมาแล้วเงินมันเข้ามาดีจงลงมือทำด้วยนะคะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้มากๆดีอะดีมากๆค่ะ เรามาดูสำหรับความรักคนโสดสนิทดีกว่านะคะช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆนะมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องความรักวิตายแล้ว คุณพิจิกค่ะ มีโอกาสสูงมากค่ะที่จะเจอคู่แท้ <laughs> ไพ่ขึ้นดีมากหรืออาจจะเป็นคำว่าคู่ที่รู้สึกว่าศีลเสมอกันอาจจะเริ่มจากความเป็นเพื่อน เจอจากการทำงานมีคนแนะนำให้รู้จักหรือว่าวิธีอื่นๆในการที่ทำให้คุณทั้งสองคนได้รู้จักกันถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองมีคนเข้ามาค่ะแต่ถ้าคุณปิดกั้นก็ไม่เป็นไรเอาที่เรารู้สึกว่าพอใจสบายใจเมื่อไหร่ค่อยเปิดโอกาสก็ได้ มีคนเข้ามาค่ะ คู่แท้หรือว่าอาจจะมาในรูปแบบว่าได้มาศึกษาดูใจกันได้มารู้จักกันรู้สึกดีต่อกันค่อยๆรู้สึกดีต่อกัน ประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่ามีโอกาสสูงมากๆค่ะที่จะมีคนเข้ามานะคะเตรียมรอนะคะคนที่จะเข้ามาเลยสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงต่อ คือต้องบอกก่อนว่าต่างคนเหมือนต่างทำงานต่างคนต่างไม่ค่อยพูดหรือว่ามีต่างคนต่างมีความลับในใจหรือว่ามันยังเป็นคำว่าปิดบังซ่อนเร้นยังไม่เปิดเผยความรู้สึกหรือว่ายังรู้สึกว่ายังไม่ให้ความชัดเจนกับเรานะคะถ้าเป็นเช่นนั้นบางทีบางครั้งไม่คุณหรือเขามันจะมีการเดินออกจากการรู้สึกทนไม่ไหวรู้สึกมันไม่ใช่มันจะรู้สึกแบบนี้ ถ้าคนที่คุยอยู่ที่มันแบบคือคุยมาสักพักระยะหนึ่งแล้วมันเห็นท่าไม่ดีมันอาจจะมีการเดินออกจากกันก็ได้แต่อย่าเพิ่งเสียใจไปเพราะยังไม่ทันได้คบกันเลยนะคะก็อาจารย์ก็ยังมองว่าคุณยังมีโอกาสใหม่ๆที่จะมีคนเข้ามาอยู่แต่ตอนนี้พูดตรงๆว่าคุณไปเอาดีในเรื่องงานเรื่องเงินและเรื่องเรียนไปก่อนเดี๋ยวมันจะมีก็มีเข้ามาใหม่เองแต่ถ้ามันไม่ใช่ถ้าคนที่คุยอยู่มันไม่ใช่จริงๆหรือว่า ต่างคนต่างแยกย้าย ต่างคนต่างอาจจะ มีเวของตัวเอง มันก็อย่างที่บอกคือ มันอาจจะแปลว่าบุญไม่สัมพันธ์กันก็ไม่เป็นไรนะคะคนเรามันมีอีกแล้ว8,900ค่ะ อย่าเพิ่งไป เครียดหรือซีเรียสไม่มีงานไม่มีเงินลำบากกว่านะคะ ฉะนั้นก็เลยบอกว่าปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติ เดี๋ยวมันก็อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาที่มันดีมากกว่าเดิมนะคะสำหรับเรื่องคนที่มีแฟน นะฮะเป็นยังไงบ้าง คนที่มีแฟน The Tower ขึ้นมา Seven of Swords ขึ้นมานะคะ Nine of Cups ขึ้นมา Four of Pentacles ขึ้นมา Five of Swords คือต้องบอกแบบนี้มันมีเรื่องพิสูจน์หัวใจกันเข้ามานะคะ แต่มันอาจจะแบบมีการแบบ คือเรียกว่าไง มีบทพิสูจน์หัวใจ แล้วก็อาจารย์ก็มองว่ามันผ่านไปได้ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการปิดบังซ่อนเร้น มีอะไรคุยกันตรงๆ คุยกันดีๆนะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการคุยกัน ถ้าบางคนคบกันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องแล้วก็เป็นแฟนในเวลาเดียวกัน อาจารย์มองว่ามันยืนยาวกว่า แล้วมันจะเข้าใจกันได้ไวกว่า แต่ถ้าคบกันแบบมีความห่างเหิน มันจะยิ่งห่างขึ้นกว่าเดิมนะบอกไว้เลย เพราะว่ามันยังมีคำเนี่ยตรงนี้อยู่ที่ว่ามันต้องระวังการขัดแย้ง มีเรื่องอะไรที่มันต้องปรับตัวกันอีกเยอะอะค่ะ ต้องระวังตรงจุดนี้ให้มากแล้วกันเนาะ ก็ หนึ่งอย่างที่อาจารย์อยากให้เรามาระวังคือเรื่องอีโก้ อย่าอีโก้สูงเกินไป คบกันไม่ใช่คู่แข่งขัน อย่าแข่งขันกันในเรื่องความรักนะคะ ถ้ารักกันจริง ทุกอย่างต้องมีการไกล่เกลี่ย มีการพูดคุยกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ มันจะช่วยได้เยอะนะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นแค่แบบบางสิ่งบางอย่างที่แบบอาจจะทะเลาะกันบ้างลิ้นกับฟัน แต่ถ้าสมมติรักกันจริงเดี๋ยวมันก็ปรับกันได้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วขึ้นปกติดีค่ะนะคะ มั่นคงค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพเรามาดูกันนะคะ มีอะไรที่ต้องเตือนไหม อันดับแรกนะอาจารย์คิดว่าเป็นคำว่าช่วงนี้อาจจะกินดีอยู่ดีน้ำหนักขึ้นนิดหนึ่งนะคะอุดมสมบูรณ์นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ ปวดหัวปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ บางทีคอเคล็ดต้องระมัดระวัง แล้วก็มันจะเกี่ยวกับเรื่องบางทีจ้องจอคอมจ้องแท็บเล็ตมากๆมันบริเวณสายตาคอบ่าไหล่มันเป็นโรคทั่วๆไป แล้วก็ช่วงนี้อาจจะแปลว่า ต้องระมัดระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความหนาวอะค่ะ คือมันเหมือนร่างกายเราต้องทำให้อบอุ่นหรือว่า มันอาจจะแปลว่าร่างกายเราอ่อนแอหรือพักผ่อนไม่เพียงพอหรือพักผ่อนผิดเวลาต้องระวังตรงนี้นิดนึงละกันเนาะโอเค แล้วก็สำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการี ผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นนะคะ อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามี2มุม มีมุมสว่างและมุม dark มากๆ มุมสว่างถ้าเรามีพ่อแม่ที่ดี พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรา หรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์นะคะกตัญญูให้มากที่สุด อาจารย์เชื่อว่าคนที่มีความกตัญญูเท่ากับความเจริญมันเป็นเรื่องจริงอาจารย์พิสูจน์แล้ว แล้วก็สังเกตได้นะคะ คนที่มีความกตัญญูชีวิตแบบเจริญขึ้น เป็นเรื่องจริงมากๆนะคะก็ ทำยังไงได้อย่างนั้นนะเอาง่ายๆแล้วกัน แล้วก็ แต่ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนเท่านั้นเอง เรารู้สึกว่าเราสะดวกใจที่จะ ทำแบบนี้เรามีเท่าไหร่หรือว่าคือบางคนอย่างอาจารย์ให้ตังค์แต่บางคนอาจจะเป็นการดูแลคือแต่ละ way แต่ละคนไม่เหมือนกันฉะนั้นก็ปฏิบัติดีละกันแต่ในมุม dark นะคะอีกโลกหนึ่งอาจารย์ก็เข้าใจแล้วเป็นเรื่อง sensitive มากอาจารย์แค่จะบอกเฉยๆว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหว อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมี way เป็นของของตนแล้วก็มีเหตุผลเป็นของของตนแล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะจงมีสติกับเรื่องนี้ให้มากนะคะโอเคทำบุญนอกบ้านอาจารย์ขอดูนิดนึงว่าควรทำกับอะไรดีนะคะ มันเป็นการสวดมนต์สมาธิอยู่ที่บ้านนะคะเหมือนการแผ่เมตตาต่างๆนะคะบทสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์อยู่ตรงนี้แล้วนะคะอยู่ข้างล่างนี้แล้วใน description แล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้แล้วก็ไปหาบทแผ่เมตตาเพิ่มหน่อยนะคะอันนี้คือแผ่เมตตาใหญ่ได้ยิ่งดี หรือว่าบทแผ่เมตตาทั่วๆไปนั่งสมาธิในการแผ่เมตตาก็ได้ลองไปหาใน Google ใน YouTube ดูมีคนสอนอยู่นะคะไปฟังไปอ่านดู แล้วก็ ทำบุญ อะไรที่เรารู้สึกว่าสุขใจที่จะทำทำได้หมดเลยค่ะไม่จำเป็นไม่จำกัดนะบริจาคเลือดก็ได้ หรือว่า เป็นการ เป็นสะพานบุญก็ดีนะคะ แล้วก็ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเก่าก็ได้อย่างเช่นเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วบริจาคออกไป แล้วก็เป็นการถวายเป็นถวายแบบดอกไม้ให้กับพระอะไรเงี้ยนะคะกับพระพุทธรูปในบ้านก็ได้เปลี่ยนน้ำอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่ตัวเราค่ะจริงๆการทำบุญแบบทำได้หลากหลายรูปแบบมากมีหลายเวมากมีการช่วยเหลือทั้งคนเพื่อนมนุษย์กันเองเนี่ยแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายทำได้หมดเลย บางท่านอาจจะเป็นการทานมังสวิรัติก็ได้บางคนเป็นจิตอาสาไม่ต้องเสียเงินนะคะก็มีแต่บางคนทำเงินทำบุญ1บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงทำได้หมดเลยนะคะทำไปเถอะอะไรที่เป็นเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟก็ได้ยิ่งดีเหมือนกันนะคะอนุโมทนาบุญทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะคะมันจะดีต่อตัวคุณแต่ถ้าบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้อย่างเช่นวาดรูปวาดเขียนบางคนอาจจะมีการถักโครเชต์ถัก knitting ต่างๆนะคะบางคนอาจจะเป็นการแบบเล่นโยคะบางคน social detox บางคนอาจจะ ฟังเพลงปรับสมาธิใน YouTube บางคนหางานอดิเรกทำที่รู้สึกว่ามันเกิดประโยชน์แล้วก็ทำให้เราใจจดใจจ่อมีความสุขกับมันจงทำซะบางคนปลูกต้นไม้ดูต้นกระบองเพชรมีหลายแบบมากนะคะแค่พยายามพักผ่อนสมองบ้างนะคะทำให้เราดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามามันอยู่ที่ตัวเราคุณคิดยังไงเป็นอย่างนั้นไวมากนะคุณเซนส์ค่อนข้างแรง เซนส์ของคุณเนี่ยมันมีทั้งผลดีและผลไม่ดีคือผลดีก็คือถ้าสมมติคนทำดีมันเข้ามาไวแต่ถ้าทำไม่ดีก็เข้ามาไวด้วยเช่นเดียวกันไงแล้วก็ใช้เซนส์ตรงนี้ประกอบกับเหตุผลอย่าใช้แค่เซนส์อย่างเดียวไม่ได้นะคะประกอบกันมันจะยิ่งทำให้ เราอาจจะมีเวในการดำเนินชีวิตที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำคนคนนี้ไม่ควรคุยด้วยหรือควรคุยด้วย เหตุการณ์นี้เราควรทำยังไงแก้ไขปัญหายังไง มันเหมือนประหนึ่งว่ามีอะไรมาคุ้มครองเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าดีทั้งมวลค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณแน่นอน ถ้าคุณหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆนะคะ ทุกคนมีเทวดาประจำตัวหมดค่ะ แต่แค่ว่าถ้าใครกระทำดีเนี่ยมันเหมือนกับว่าบุญกุศลตรงนี้มันเหมือนเปิดทางให้เขามาช่วยเหลือเราได้มากยิ่งขึ้น แต่เราทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะ ไม่ใช่ว่าทำแล้วต้องให้เขามาช่วยไม่ใช่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราเองโดยธรรมชาติ อย่าทำเพราะหวังผล อย่าทำเพราะว่า เราต้องการอะไรตอบแทนทุกๆอย่างทำด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วสิ่งดีๆมันจะตอบแทนคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอให้คุณและครอบครัวของคุณสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เท่านี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้มี2 IG วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ